สวัสดีค่ะ
Ah.
มากินหมูกระทะเนื้อกระทะกัน วันนี้สิรินเลิกงานแล้วนะจ๊ะ ก็ทำกับข้าวง่ายๆ
On peut pas le mettre dans la soupe.
อันนี้ของใคร
Non.
ของหนู
Ah, ça cuit si je le mets dans le...
เบิร์ฟไม่ต้องกินสุกก็ได้ลูก อันนี้กิน medium ได้ เบิร์ฟอะ
Un épic.
เซนยอง
Ah, c'est piqué
เนาะ
Maman, un épic.
machin.
อันนี้ปิก อันนั้นไม่ปิก
Ah, tout le monde savoir.
เอ่อ Est-ce que tu peux prendre petit bol ไปเอาถ้วยเล็กๆมาใส่
Oui. Et là, c'est bon. Là.
ค่ะ c'est bon ค่ะ โอเคแล้ว
Oh, c'est chaud.
มีเนื้อ เนื้อหมักนะคะ แล้วก็ ตับกับหัวใจ
C'est quoi ça? C'est quoi ça?
Voilà.
ฟัว
Un pot par personne.
Oh, c'est trop bon ça.
เครื่องในที่เนี่ยถูกถูก
Maman, un pot par personne.
ไข่อยู่ไหนเมื่อกี้แม่ใส่ไข่ลงไป
Euh, on l'a écrasé.
เมื่อกี้ไม่ใช่ไข่ตรงเนี้ยแม่ใส่ไข่ไปสองใบ เอาตะเกียบ ไม่สามัคคีกันเลย
Tiens, papa, de la sauce.
เปิดไฟอีกหน่อยได้ไหมลูก ถ้าจะให้ดีนะต้องมีเอ่อโปรตีดูพอกเนาะอังเปอร์ดูคาให้มีมันนิดนึงอะอังเปอร์ดูคาอีซี่
Ça va être trop bon, mes amours.
ใส่เส้นอุด้ง
Mmh.
อื ม
C'est cuit là le udon?
คุยแล้วแต่ต้องรอให้มันนุ่มอีกนิดนึงมันเพิ่งคลายออกมาลูก
Ils sont les œufs? Ah là.
เออเนี่ยแม่ใส่ไข่ไปแม่ยังไม่เห็นเลย
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอแม่ว่าจะตีตีไข่เขาให้แตก
นี่ Regarde là. Aïe.
มีอีกนะอุด้งอ่ะโนเอเอาอันนี้เอาอันนี้ใส่จานแล้วไปเอาอันใหม่มาใส่ครับมันจะได้แบบ
Là.
เอ อ
Ah, c'est bien ça. Faut mettre dans la sauce.
พอดีโนเอกิน
Côté. Mm. Ah, maman, j'en ai mis à côté.
อื ม เนื้ออร่อย ดีนะเด็กๆกินเครื่องในเป็นมง
Là, ça a cramé.
บง <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว
Là, c'est un peu trop cuit.
หนูหักนี้ ก่อน เออหักนี้นิดนึงก่อนลูก
Tiens.
เนื้ออร่อย เนื้อหมักอร่อยอร่อย
Moi, je veux bien du udon.
อืม
Mais, mais papa!
อร่อยมาก หลังจากที่เราปาร์ตี้กันไปนะคะ เมื่อคลิปที่แล้ว ซิลินก็อยากจะกินซุปเนาะ เออ ได้หม้อได้เตาอันนี้มาก็เออ กินอันนี้ดีกว่า เพราะเด็กๆก็ชอบสนุกดี ทำไปกินไป
Ah! Le foie, c'est trop bon.
อื ม
C'est le meilleur truc dans tout. Faut tremper un peu dans l'eau avant. Et après, tu mets sur ça, ça va bien cuire.
Ah bon?
Bah oui, ça cuit plus rapidement, regarde.
Ça, c'est du cœur. Si tu veux avoir du cœur, faut manger du cœur.
<laughs>
Il y a des choses à faire. Bah, qui c'est qui m'a piqué mon truc?
Hmm.
J'avais posé le truc là.
Ouais. Mm. C'est pas moi.
Et tu sais tu m'as volé mon truc, j'avais posé mon truc.
Faut mettre mûr ici.
Merde.
<laughs>
Pour euh, chaque personne.
Ouais, faut mettre un mur ici. <laughs> อืมอร่อยสนุก เอาลาคุณผู้ชมก่อน
On a
วันนี้มาคลิปสั้นๆนะคะ
Là,
พบกันใหม่คลิปหน้า ยังมีคลิปให้ติดตามอีกนะคะ อย่าลืมติดตามกันดู สวัสดีค่ะ โอ้โหวัวอาเบียนโต
À bientôt.
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ทำดีๆครับ โอ้โห ตา ตานู่นกล้องอยู่นู่น ตาไม่ดูเลย <laughs> เอาวางตะเกียบ สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
En même temps.
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเออ
Au revoir. Ah.
À bientôt.
อืม อืม อร่อย ชื่นใจ โอ้ย
On prend dedans.
ชื่นใจ ชื่นใจ
Je peux pas prendre dedans.
อืม จะได้ตักน้ำซุปง่ายๆ
Mm. Mhm.
Et j'ai déjà rigolé.
เออ
Bien. Gâteau.
อ้าว ทำไมไม่เอาผักใส่กระทะ กินอย่างนั้นเลยเหรอ
Moi aussi.
โอ้โห น้ำซุป เอากระดูก
Maman, ta sauce, tu vas manger avec quoi?
ไก่มาต้ม
Bah, la viande ou les...
อร่อยอร่อย ต้มกับกระดูกไก่แบบเนี้ยหอม
Et moi, moi, et moi, moi, je mange avec la viande ou euh, les, euh, les udons.
กระดูก
Ah, ce soir, c'est Réunion qui l'a fait. Ça donne envie de faire des burgers.
Ouais.
Au canard avec des épinards.
Et du lardon.